ฉันว่าเราควรหาชุดที่ทำให้เขาดูเป็นชุดที่มันสมควรมากกว่านี้แล้วปัดแบบทำผมแต่งหน้า
หรือจะเอาชุดประมาณผมอะ
อย่างน้อยก็ทำผมแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
ไอชุดอะมันมีนะแต่คนทำมันทำแต่อะไรแปลกๆพิลึกพิลึกอะมันไม่มีชุดอะไรอย่างที่ว่าเขาใช้คำว่าสุภาพได้เลยอะ มันมีแต่ล่อแหลมอะ
ไม่มี เลยเหรอฉันว่ามันมีนะได้ข่าวว่ามันมีน่ะเขาแค่ไม่ได้ส่งให้หรือเปล่า
มันมีแต่ธีมล่อแหลมอะ <laughs> แต่ละอย่างอะ มัน
เขาส่งให้เหรอ
ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มี
อืม ประมาณโอ้12 นาทีน่าได้ตัดให้
ก็เห็นเขาเอาลงอยู่ในสถานที่ของเขานะเห็นว่ามันมี
ลูกแก้วม่วงอะลูกแก้วม่วง
เฮ้ย น้อง น้อง
ลูกแก้วม่วงลูกแก้วม่วง
ก็บอกแล้วมันมีแต่เขาแค่ลืมส่งก็บอกเลยว่า
นั่นสิครับ
เขารู้ได้ไงวะ ดูไรแน่เลยอะขอบคุณมากครับน้อง
ดูไล่กูอยู่แน่ใช่ไหม
เอาละ
โอเคผมเดี๋ยวผู้หูพลังให้ครับ
ไอคนในแชท มันมีคนหนึ่งใช่ไหม
เอ๊ะ ดูดีขึ้นไหม
เออเนี่ยโอ้โหแม่งดูเป็นผู้ดีขึ้นเลย
โอ้ นี่แหละ โอ้โหนี่ผมผู้ดีวิชาตระกูลครับท่านโคตรผู้ดีวิชาตระกูลเลย
เฮ้ย
เออ
โคตรหล่อเลย
เหมือนเสกขึ้นมาภายในพริบตา